เอาเพิ่งปล่อยเพลงใหม่เป็นไงเอ่ยนอนไม่พอ
เพิ่งก่อน
ครับผมเพลงนอนไม่พอครับแล้วก็มีโอกาสได้มาเล่นที่ Skullcandy วันนี้เป็นที่แรกเลยด้วยครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่เขียนขึ้นมาเองด้วยครับแล้วก็เขียนไว้นานมากๆแล้วยังไงฝากฟังด้วยนะครับผม
เห็นว่า
มันเป็นประสบการณ์เราเหรอพีทแบบนอนไม่พอ
ที่นอนไม่พอ
นอนไม่
อย่างเงี้ยนอนไม่
เออเป็น
พอหรืออะไรเงี้ย
พออย่างเงี้ยเหรอ
ช่วงเป็นช่วงที่งานรุ่งเหรอช่วงนั้น
อ๋อไม่ใช่ครับตอนผมเขียนเพลงนี้เนี่ยผมพยายามจะหา มุมความรักรอบนี้เป็นความรักเลยพี่หนุ่มคือพยายามอยากจะหาความรักที่เราแบบรู้สึกว่าเราทุ่มเทสุดๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่สุดท้ายเรารู้สึกว่าเราทุ่มเทกับความรักเนี่ยมันมันไม่ค่อยมีให้ผมเห็นเท่าไหร่ผมมีแค่ตอนที่ผมเรียนมัธยมแค่นั้นเองอ่ะ
อ่า
อ่า
ก็เลยพยายามก็ไปนึกขึ้นได้ว่ามีช่วงหนึ่งอ่ะเราพยายามอยากจะดู ก็เลยเป็นอันนี้
ก็เลยที่มาเป็นเพลงนี้
ใช้ ใช้ระยะเวลาในการแต่งนาน
จริงๆเพลงนี้เขียนไปตั้งแต่ประมาณอายุประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ครับใช่แล้วก็ทุกๆคนได้ฟังกันหมดแล้วทั้งค่ายเลยดีกว่าใช่ครับซึ่งมันมีหลายเวอร์ชั่นมากประมาณสามเวอร์ชั่น
อืม เออ
อ่า
ได้อะไรเงี้ยครับก็ออกมาเป็นเวอร์ชั่นนี้ที่ทุกคนได้ฟังกันได้ได้พี่แกงส้มมาเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยครับ
เวอร์ชันนี้ยากไหมในการทำดนตรีแต่ในเพลงที่เราแต่งมาตั้งหลายปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยากครับเพราะว่า
หมด
เนื้อเพลงเดิมที่ถูกแต่งเอาไว้ครับพอมาเป็นวันนี้บางอันก็ใช้ได้บ้างบางอันก็ใช้ไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยครับ
ต้องมีการเปลี่ยน
บางอันพี่แกงส้มก็อยากให้ปรับด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยมีมีบางอันที่เขียนใหม่นะปัจจุบันด้วยครับ
เพลงนี้มันเป็นแนวไหนยังไงดนตรีที่ใส่เข้ามาในในในเพลง
เอาจริงๆว่าตอนแรกผมไม่รู้เลยว่าเพลงผมคือแนวอะไรใช่ครับเพราะว่าเราเราเราก็มีวิธีการทำเพลงแบบมือสมัครเล่นมากๆอะไรเงี้ยครับแต่พี่แกงส้มเคาะมาให้แล้วว่าเพลงนอนไม่พอน่าจะเป็น ฮิปฮอป อาร์ แอนด์ บี ครับ
ดีอ่า
ใช่ครับ
เราคาดหวังกับซิงเกิลนี้ไว้ยังไงบ้าง
ไม่คาดหวังเลย ผมคาดหวังว่า เออไหนบอกไม่คาดหวังไง
คาดหวังสิ
ผมผมคาดหวังเพียงแค่ว่าผมอยากปล่อยมัน
เออ
เพราะว่าจริงๆผมพูดตรงว่าตอนแรกผมหมดหวังกับเพลงนี้ไปแล้วอาจจะไม่ได้เหมาะที่จะเอามาใช้ ก็มีครับใช่ครับก็เดี๋ยวติดตามกันได้ตลอดทั้งปีเลยครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราทำไว้ตลอดเลยตั้งแต่แบบเริ่มเริ่มโซตัสแรกๆอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเป็นสิ่งที่เราอยากลองครับแต่ก็เดี๋ยวจะพยายาม ทำให้มันสมบูรณ์ที่สุดแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่า เราตีกลองมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแค่รู้สึกว่าเราอาจจะยังไม่ได้เป็นฮิปฮอปขนาดนั้นครับ หนึ่งเนี่ยครับต้นต้นเดือนหน้าครับจะเข้าโรงละครเก็บตัวแล้วครับใช่ก็เชื่อว่าคงต้องเรียนใหม่ทุกอย่างเลยครับ
เออ
ตื่น
เออ
แต่
เต้นไหมคะประกบโอ้ยหลาย
เออ
ๆ คนเลยที่แบบ
โอ้ย จริงๆก็ผมรู้สึกดีใจมากนะผมรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยอ่ะที่แบบมีโอกาสได้เจอกับพี่ๆเขาอะไรเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นพี่กันพี่ตั้มพี่โดแม่นุ้ยอะไรเงี้ยครับทุกคนเขาก็สายละครเวทีกันหมดอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็ดีเลยถือว่าผมมีโอกาสได้ฝึก ฝีมือทางด้านนี้ด้วย
เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคือเพราะคิดละครเวทีนอกจากร้องแล้วมันต้องแสดงด้วยมันต้องยิ่งใหญ่ระดับระดับรัชดาลัยอ่ะ
อันดับแรกเลยคือผู้ใหญ่สั่งอะไรมาเราต้องทำโดยไม่มีคำถามนะครับใช่ครับถ้าเขาอยากจะให้เราไปเรียนปูพื้นฐานใหม่กระทั่งการแสดงไปเริ่มตั้งแต่หนึ่งใหม่เลยในเรื่องของการร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับผมเชื่อว่าก็ต้องทำครับ
เออ เออ
อ่ะเรากดดันไหมแบบว่าประกบกับนักแสดงแบบ
กดดันนั่นกดดันแต่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นพลังงานที่ดีครับใช่ครับก็ไม่เคยอะครับแล้วพี่ๆทุกคนก็ระดับแบบเจนวงการเจนละครเวทีอยู่แล้ว แล้วว่ามันเป็นครั้งแรกแล้วเราจะทำอย่างเต็มที่แต่ละครเวทีไม่ได้มีมานานแล้วด้วยครับเราจะมีแฟนๆละครเวทีอยู่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราต้องพยายามทำให้พวกเขายอมรับให้ได้ด้วยครับ
เรื่องนี้เป็นแนวไหนอะพี่
แนวนี้เป็นแนวตลกเลยครับ มันมีพีไปแล้วด้วยเป็นคอนเสิร์ตเปิดมา
อ่า
ใช่ครับผมก็นั่นแหละครับ feel ประมาณอย่างนั้นเลยครับ
เออ
ใช่ครับ
เรา
ก่อนหน้านี้เห็นเห็นเหมือนว่าได้รับช่อดอกไม้จากพี่เบิร์ด
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
ใช่เออเป็นเล่าเล่าถึงเหตุการณ์นั้นให้ฟังหน่อย
ก็มีโอกาสไปเจอพี่เบิร์ดครั้งแรกครับผมก็ไปซ้อมดนตรีที่บ้านอาจารย์หนึ่งเตรียมตัวถ่ายทำเทปพิเศษของ Golden Song ครับ
ก็ได้ต่อ
เรารู้อยู่แล้วว่าเราจะได้ไปเจอพี่เบิร์ด
อ่า
เราก็จินตนาการไปเยอะมากว่าเขาจะอย่างนั้นเขาจะอย่างโน้นเขาจะอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่เชื่อไหมว่าแต่เชื่อไหมว่ามันตรงตามที่ผมคิดไว้เกือบทั้งหมดแล้วมันมากเกินไปกว่านั้นอีก คือผมไม่ได้ยินมาเยอะอยู่แล้วว่าพี่เบิร์ดเขา friendly มากเขาคุยง่ายเขาเข้าถึงง่ายเขาเป็นซูเปอร์สตาร์ที่น่ารัก
อืม
เราเราจะได้ยินกันแบบนี้มาโดยตลอดนะครับแต่พอไปเจอแล้วจริงเขายิ่งกว่านั้นจริงๆนะ
อืม
คือผมรู้สึกว่าผมไปเจอเขาอ่ะผมต้องต้องเตรียมตัวไปคือเราต้องซื้อดอกไม้ไปให้เขาไหม
แต่เขามาให้
เออ
ต้องเตรียมคำขอบคุณที่มีโอกาสได้ร่วมงานไปไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พี่เบิร์ดเตรียมเองหมดเลยใช่ครับเตรียมเอ่อดอกไม้มาให้คริสครับแล้วก็
บอก
เมื่อประมาณสอง week ที่ผ่านมาครับพี่นกน้อยเรียกคริสขึ้นไปข้างบนใช่ที่ที่ตึกแกรมมี่นะครับเขาเอานาฬิกามาให้
เออ อ๋อ
ด้วยครับเป็นนาฬิกาจากพี่เบิร์ดเลยครับผมเพราะว่าพี่เกลือกับหลายๆคนได้แล้วคริสยังไม่ได้
เออ
อ๋อ
ใช่ครับผมใช่ก็เลยก็เลยเอานาฬิกามาให้คริสด้วยครับ
การร้องเพลงของพี่เบิร์ดเป็นไงบ้างที่ตื่นเต้น
โอ้โห คือผม หลังจากผมหลังจากเทปนั้น on air ไป
เออ
ผมก็ไปเจอรุ่นพี่ในวงการบันเทิงหลายคน ไม่ว่าจะเป็นพี่วิกเกสโนวาหรือนักแสดงในค่ายทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าผมโชคดีมาก ที่มีโอกาสได้ร้องเพลงกับพี่เบิร์ดและผมก็รู้สึกแบบนั้นจริง ๆ ครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าการได้ร้องเพลงกับพี่เบิร์ดมันไม่ได้หาได้ง่ายๆแล้วครับแล้วยิ่งยิ่งยิ่งได้เจอ ความแบบปรารถนาดีของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับเราเรา แล้วเรากลับโทรไปเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังเนี่ยอันนี้ผมรู้สึกกับตัวเองแล้วว่ามันจะเป็นทั้งเกียรติกับตัวเองแล้วก็ครอบครัวด้วย ซึ่งพี่เบพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดเป็นเรื่องใหญ่ในนั้นที่เรารีบโทรเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังเลย
พ่อแม่ว่าไงบ้างคะ
โอ้โหทำไมไม่ให้พ่อไปดู
อ่ะแม่ต่อ
ทำไมวันซ้อมอ่ะทำไมต้องขับรถเองให้พ่อขับให้ก็ได้ เออก็จะมี feel นี้ด้วยครับใช่ครับ
แต่ช่วงนี้คิดงานเยอะงานรุ่งพอสมควรนะแต่คุณบอกว่าเป็นลูกรักช่องอะต้องการมากคิดงานจะต้องมีตัวละคร
อ๋อเหรอครับ
เออ
อ่าผมเชื่อว่าพี่บอยรักทุกคนครับพี่บอยรักทุกคนจริงๆใช่ครับแต่แต่ก็ทุกๆคนชอบเวลาที่เราตั้งใจทำงานอะไรแบบนี้ครับเราก็จะพยายามตั้งใจต่อไปครับแล้วก็เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะมีคอนเสิร์ต แอล แอล ด้วย
เออใช่
ใช่ครับผมได้ข่าวว่าบัตรโซเอาแล้วด้วยนะครับก็ขอบคุณแฟนๆมากเดี๋ยวเจอกันเลยครับแล้วก็โชว์ moment ต่างๆของทุกๆคู่ ทุกคนจะได้รอรอเจออย่างแน่นอนครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
คิดแบบนั้นครับคือผมผมวันหนึ่งเราเป็นผู้ประกอบการเองด้วยครับเราเราเปิดร้านอาหารเราเปิดธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะชอบมากๆเวลาพนักงานของเราตั้งใจทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับผมเลยรู้สึกว่าผมจะเอามุมนั้นมาใช้เพราะเราเองก็เป็นพนักงานของเขาเหมือนกันใช่ครับก็เลยคิดว่าแค่เราขนมาเราตั้งใจต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามา
ไม่รู้สึกลำบากใจเลยที่แบบเวลามองคุณมองเป็นลูกรักของคุณบอยอะไรอย่างเงี้ย
ผมเชื่อว่า ไม่ว่าเราจะได้ ตำแหน่งอะไรก็ไม่รู้อะครับแต่สุดท้ายทุกครั้งที่ผมมาทำงาน ผมให้ใจเกินร้อยทุกครั้งเลยครับผมพยายามทำให้เต็มที่ให้เกินความคาดหวังเพราะผมก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เรียบร้อยค่ะ